ทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ ห้า ห้า หก
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตันตาสันเตงอปุละลาจาหัตเทงนิสีทิตวอัตตโนปุตตังโปธิสัตตังอุปสังกาปิตวังปกามิ ติ สา อันตะวนดูลาสัมปุริสันตังลายน้อยใหญ่ผู้มากไฟตั้งบุญฮือตานนนบ่ขาดบ่พามาดฟังธรรม ได้ด้านจำติดต่อวังสังกองปังละมีตามพระมุนีสอนไว้ตั้งแต่ทายเดิมมังว่ากันไข่ไก่กาไปหลอดเวียงแก้วยอดเนรปาน จุงฮือตานเข้านามวัตถุพามปัจจัยสินดวงใสห้าแผ่นหักษาแขวนกับตนสังกุศลนบ่ขาดบ่พามาดภาวนา นิ่งวังลาตะภาไกเสียจากกามคุณปัญญาหนุนเติมแถม จุงหือตานจุงเปลี่ยนพร้อมพำตั้งดีขันติมีอดกันสันจะมันตามธรรมอันที่ทานนำมันแก่นเมตตาแม่นตามกอง อุเบกขาปองเมียดไว้นำออกใจตามหายปังละมีหลายฝูงนี้นับทวนที่สิบกันมีหือตานเป็นเก้าอุเบกขาเราเป็นปาย กันคนยิงใจน้อยใหญ่ปำเป็งไข่ตึงดิ่งจึงว่าเป็นปาลามีสุดย้อนจริงจวงจริงจักหลอดเนรปาน อันสามตันคำเจ้าบ่หัวแก่นเท่าจานลางมุลสันธามนหมู่พร้อมนาอยู่เป็นสายย้อนใจหมายตั้งตองจะสร้างก่อปาลมี ได้สุขีไปนานดังอยู่ท่าฟังธรรมฟังแล้วจำเมียดไว้หึงก่อนใกล้ปินจังละนานแต้มพระญาณตวงเก่าว่าฮือมาเก่านำนาม เฮาจักนำมาเก่าว่าฮือข่าวยาวไปยบัดเนี่ยแดนเตอตันตานในกลางละนันใส กันเซิงใหญ่หายหนจุมลีปนหายขาดตนเต้าลาดบุญเรื่องอันเป็นเจ้าเมืองปโลบุญละนางกรขี่มาปอนเพื่อแก้ว มาดอนแล้วสนามโยนทาลามน้อยใหญ่แต่ตื่นควายหายนี้หันนอมูนี้นุ่มเนา อันเป็นเต้าอันเป็นลุงเต้าของตนเต้าพิใจกว่าลายหลากเล็บลงจาก จังกา จะพอนามหังนอปุนตาน้อยอนาถกรรมปีเจ้าตนอาจลางคำหันเต้าปุนนำปอไทยควันนาหูได้ปัดเดียวจริงลิบเลวกลมเก่า ไว้เต่าเจ้ามิตา ไข่ขี้ยางเก่าถอยมีบ่อน้อยหลายพังการสัมภูปันปอลูกกำทวนถูกปามี ได้หนีปัดพังได้ละมาบากเครื่องกลางบุญนำมาน้องนาวคือสามน้องเต้าหอจันมาจวบกันดังอัน ใจสอนดันพันภายเลยสยบตายหมู่หมู่ตีกลางหมู่โยธาก็มีหันและนาสังโกนเต็งวาลันจาอนาวาปะญาอินตาบุญกว้าง ตนเป็นเจ้าจ้างเอลาวันได้เล็งหันกวาดผู้เต้าว่ากินกัวเล็ดที่ยานก็บันดันหาฝนตกลงเมืองคนโลกใต้ฝนใหญ่ตกลง ตีกลางลงป่ากว้างสามเจ้าจ้างอุ่นภายอันสายบถ่ายนั้นใจก็เพิ่นได้ขึ้นมาสามกาสัทธานโนตา ใจจึงยาวยินดีไขวาตีเก่าถอยโดยกรรมอ่อนอ้อยวอนใจต่างมีใจจมจืนปีติตื่นใจบ้านก็มีวันนั้นแลนา กันว่าซึ่งหันถอยจาสัตถูกาให้เนียตนบุญมีเจืองเจ้าคือเจ้านอนเอาสุอวันนะลังคำก็ไก่คำเก่าถอย ลาเต้ายอซอยปิตังตังนอปุนตาน้อยอนาถปาอามาตโยทานตั้งเสนนุ่มเท่าปิ่งปองเต้าภายพัน ดันดงตันนาปะกวางคำตาตั้งดงขวางลำดับตั้งจันใจเดือนหนึ่งไข่เป็นไม้ก็พันภายลอดสู่ยังที่อยู่สาวัตถี ส่วนน้องมุนีน้อยอนาถก็ปานเต้าลาดปิตังตังโยธาบนมงปิกปอกสุมปาลานะสีก็มีหันและนา ตั้งตาในกาลนันไซในเมืองใหญ่ปาลานะสีจำเลินดีจุสิ่งเข้านามายิงปัจจัยฝนข่าวใสสะอาดตกบ่ขาดฤดู คงจุมปูแห่งเต้าพอจูดาวเรื่องไรเป็นเวียงใจพาเสดบ่ไม่เดือดเครื่องขี้ จำเลินดีเสมสังจุมไผ่อ่างเจยบานเงินคำขันลายหลังเข้ากาหักเต็มนาจุมปาลาลูกไม่มีบ่ลายเรือตา คนไปมาละลานเตียวเข้ากาดหาควาบ่าวสาวนัวหากูมวนเล่นอยู่อุยยานดอกไม้บานเรือแล แม่เพิ่งแผ่ปินจอนนาเกสรดอกไม้ตกน้อยใส่ปอมเฟือ ลูกอ่อนเลยเล่นเล่นฮบวิ่งเต้นเป็นสายคนยิงใจหัวล้อเสียงปีกองเปียปาดดังบ่ขาดยามวันเป็นนิรันดร์ใจปะหือได้ส่วนสาดี พยานีเกิดก้อยขอตัวถอยหายหนจุมมูจนหาวหัดบ่ลูญาผ่านกันอันใด บ้านเมืองใสบ่เศร้าคนหนุ่มเฒ่าเจอบ้านน้องปฏิยันบุญใหญ่ปฏิบัติไต่ตามกองบริปองคำคาแก่งไผ่ฟ้าปะอาจารย์เต่าอดสั่งก็สร้างเมืองกว้างเรื่องไหล เลขนี่ไก่ตั้งบาปอันกาหยาบมัวดำตาสะธรรมพาเสดสิบคอเลิศดวงใสปฏิบัติไปบ่ขานแล้วยังโอวาทคำสอน เจ้านากรมวนมงได้ความหูตามลายวัดอุลานตานตั้งหลายเฮยใหญ่น้อยมักไปหอยตั้งดีได้สุขีจัดนี้ บ่มีเตียสงสัยหรือตายไปภาคนางบ่ตามจากเครื่องกา เฮาจะจำบอกกล่าวหือหูข่าวตามลาย ว่าคนยิงใจหนุ่มเฒ่าบ่ว่าจักเป็นโคตรเงากะสัตทางคนอานาถาต่ำก้อยทุกจองอาหอยเครื่องขี่ เป็นเศรษฐีปองกาอันยุงโลกนาสงสารมีกรรมปาปันจูพุงบ่เวนกูคนได้กรรมมาจากไหนนั้นใสบาลีบอกไว้เป็นทะลา ว่าเจงอัตนาหังกัมมังวะตามิดังนี้จังกล่าวจีปันมายวกรรมตั้งหลายน้อยมังเกิดมาจากการกะตำมา กรรมมาจากนำเป็นเหตุเข้าสู่เขตสถานจากเจยปันนันเล่าย้อนบุญเก่าสะนองจะขี่มองไม่มาดย้อนกรรมปาดตัวตันนั่นแหละนา ดูลาตานตั้งหลายเฮยมวนมุงพร้อมนาอยู่นำนานำมันลังคนมีกรรมหลายหลากเกิดมาทุกยากอนาถา ย้อนปางหลังเหมือนนันใสบอกเคยได้เตตันนะมีใจผ่านหุ้มเหียเป็นคนตานีนำนาพองเกิดเมื่อนั้นเล่า ทุกคำเจ้าส่วนสาดีสัมปติมิงบ่ไลอนุต่างใจตามใจพองนาใสพิลานวันนาอาจโสภายนจัดก่อนเมื่อนั้นเล่า มีสินบ่เศร้ากับตนส่วนบางคนนั้นใส่โลบขี้ไล่นำนาย้อนปางหลังเมื่อลายจัดได้ไม่หามาดมัวดำโกทะนำโกดกา จึงได้ตามจาเครื่องขี่ฟองบาปมีสั่งไว้ตั้งแต่ไทยเดิมอ่อนกำมามาลอนลอดดันอายุสั้นปันตาย ย้อนขาสัตว์หลายน้อยใหญ่อย่าบ่มากไฟคุณนาตั้งคนนานานาชื่นจ้อยบองตำก้อยเครื่องขี่อายุมีเตียงเต้า วันนาเหล่าโซภาย้อนปังลางเมื่อนั้นสนนะบ่ให้หดใจหันนะบ่ตอนละเมื่อและขาสัตว์ปฏิบัติแต่กองธรรมมา มีสิ่งจำมาบอกขาดเกิดมาจานปัจจุบันบุญตัวเหตันทรงอยู่จึงได้อยู่ที่ข้างแลนา บ่เต้าแต่นั้นเจ้าจุมปูหลานยังได้โอวาทสอนใจให้เจ้าเพียงใจหนุ่มเท่าได้หูเงินเก้าตั้งเตียว อันจางเหลวไปหล่อนเวียงแก้วยอดเนลปานคือตานังมีหือตานเป็นเก้าสีลังมีสินบ่เศร้าหักษา ปาลีจางกาสลาดาง่ายหือโดยง่ายตานไปอันจะวังมีใจใส่อันเสืออย่าได้หือพิธรรมมา มันตะวังมีใจนำอ่อนน้อมผู้กลมก็มาวันตาแก่คนนานา มนหมู่ทวนนากูยิ่งใจตะโป่งมีเปลี่ยนหลายจะใจ สร้างบุญไว้นำนาดีวังลาละบาปอันกาหยาบอาธรรมอโกเทา บ่ใจดำคนกังบ่ดาว่าคนใดหน้าตาใสพองแผ้วไผ่หันแล้วใจบานอะหิงสังบ่สามันใจยา บ่คำลามหิงสังแก่ป่าจ้าไฟฟ้าจุดควันนาโลกิ่งขันติอดใจดีเยินกัน บ่ดวนสันโกทางอดนานนาเวียการอดปะมืนพระญาณอันมาปาดอินสิงอวิอโลนตะนังบ่มีใจงมมีใจ บ่งใจดีเมื่อยศใหญ่บ่ทรงไม่เมื่อยศหายมีสัมปติลายบ่จืนจ้อยสัมปติถอยบ่มองขี บ่งลาวีตอบสายบ่หยาบลายตาลนสังกุศลมากวางบ่นีห่างตั้งตันธรรมสิปะกันนิสัย กันปังอติบันใดตามกองยอมสมปองไฟห้อยไตจืนจ้อยเจยบ้านนอนตาลงยานจุมาปูลาดได้โอวาจาสอน เจ้านครนุมาเท่าฟังโนพระเจ้าไข่ปันนาเข้าปางกันตั้งหมู่จังกะอูกำงามว่าจักกะตามตามจุอย่างจักไฟอ่างตั้งดี ดีเป็นนีตั้งบามอันการหยาบนานนาเจ้าป่าละน้อยใหญ่สุขมันไข่ยิงใจสามอาลานลายแต่เล่าปังเมื่อน้องพระเจ้าเป็นพญา เจ้าป่าลาไก่ไก่ยอมกราบไหว้สมปานน้ำบันนาการลายแหลงมาพื้นแผ่ตึงวันเป็นนิรันจานใจบ่เว้นไว้วันใดก็มีหันและนา ตะโตปะทายะแต่นั้นไปไปนานนับอ่านกว่าลายปิงตาปัวลิงสุทัสสนาลาดปอเจ้าน้อยนาดพุทธา อยู่พังกากุนใหญ่สูงบ้านควายเมินนานตันผู้บ้านเต้าเจ้าก็ถึงแก่เท่าลุยลาเปลี่ยนแฝงจองหอย เปียที่แฝงจองหอยเลยการก้อยมันละนานองพุทธาเจียงเจ้าบละหีดเก่าโบราณก็ส่งสักการเลิกสร้าง ตามก้าวห่างประเพณีเผาเจ้าผู้อีเต้าลานนำอได้ขาดอันใดก็มีหันแลนา ที่นี่จากวันนา จะหลอดถึงเจ้าหย่อนบุญนำมาสุวรรณอาลังคำปีเจ้าอันมังจอยนอเนาตาลงยานภาพซึกหันเมียนแล้วก็ขึ้นสู่เวียงแก้วสาวัตถี ยุงกามเตปีน้อยนานในผาศาสตร์หอจันทร์สุขึ้นบันคำเจ้าบ่ทรงเศร้าการได้ลงกามภัยพระญาณบ่มาปาดเบียนเคีย สะเวยปุรีใหญ่กว้างบ่ห่างร่างสิ้นธรรมเหมือนอานำแต่เล่าก็ถึงแก่เจ้าจันลา ได้มังลานามวยมังไปสู่สร้างเมืองสวรรค์ก็มีหันและนาทรงโพธิสันโตอันว่านอมปงที่สันเจ้าจุมปูลาดอยู่ผ่านศาสเวยเสีย ในโพธิใหญ่กว้างนับอ่านอ่างเมื่อนานสุขสามลันข้ามาเจ้าถึงแก่เท่าจะลากันมาลานากาภาคตายสจากเมืองคน ได้เอาตนไปเกินจันฟ้าเลินตูสีดังสนใจ ยอดซอยงามมาจึงจ้อยเตวีตั้งสองสาลีน้อยนานบลาขาดกองธรรม ตั้งคนนั้นตั้ง คนนานำมวนมุงมีศีลอยู่กับตัวจูผู้กว่าตั้งบาปเวรกรรมหยาบนานนา กันไกกามวยมั่งบุญนั้นได้สร้างเมื่อนานก็บันดันไปเกิดจันฟ้าเลิศเมืองบนเขาจูคนจืนโซ สำลานอยู่คืนวันดังรับฝันแล้วตื่นได้จมจืนกะเซมสีก็มีหันแลนา สัทธาอิมังธัมมมเตสานังอาหะลิตวจาตะกังสโมตาเนสิสันทาอนวาสัมปัญญูพระพุทธเจ้า ตนเป็นปิ่นเก้าโลกาจันกันไข่นี้ตั้งจาดเก่าตั้งแต่เก่าหลอดไปฮือพิงคุตั้งลายมวนองได้ความหูหันใส ดังได้ไข่เก่าแล้วพระตนแก้วจิงเตสานาเป็นโอสานะกะทางแถมเราก็เปื่อว่าจักจัดเก่าปังลัง มาเตียนยังจัดนี้มาเตรียมยังจัดนี้ฮือแจ้งที่หันใสพระจิงไข่โอกาสเป็นบราบาทการทา วานันตังเสนายังมาโลพยัง มาโลภะกิยังกิจามานังวิกังตาสีมากันติยังใจยะอุมปาลานจันเตวตัตโตดังนี้ ภิกขเวงดุลาภิกขุตั้งหลายตนเป็นสายอังริยาจัตละเสียงขาดตัณหาอันวานันตะเสนาบาบใบสนสอเต้าไทยปุลี เอาสองบุญมีลูกน้อยใส่แปรปล่อยลอยปลายยังน้ำใส่แม่กวางได้มวยมังมาลานาในกาลนั้นใส่คือหากมาได้พญามาร ผู้ใจหานทอจาในการละบัดนี้และนาส่วนวานางภาคียาบามกาอันเป็นแม่นาใจไฟมักจะไข่ดายอ จะแจ้งปอหานีกำบ่มีแป้งใส่กำมาบ่ใหญ่แป้งเอาบับบ่เบาจักหลากได้ลำบากเครื่องกลางในกาละนั้นใส คือห่างมาได้นั่งกินจามานาวิกาในกาละบัดนี้และนาใจยะอุมปะโลเตงวตัตโต อันว่าเจ้าใจยลาดใจไม่มาดมัวดำป่องกาตำคำข้าเจ้านอลาปุตตาในกาละนั้นใสคือหากมาได้เทวตาเทระในกาลบัดนี้แลนา สกลเทงวราจาอันวังพญาอินตาเจ้าฟ้าหันเจ้านอลาเมื่อมนในดงดอนป่าไม้จอยฮือได้ขึ้นมา ในกลางละนั้นใจคือหากมาได้อนุรุทธะเถระในกาลบัดเนียและนาสุทัสสนาราชา อันวางพญาสุทัสสนายุตอันฟังโอกรรมโอกาสเสนาเอาบุตตานอนเนื้ออันเป็นเจือสายใจ ใส่แปรไหลนำกว้างได้มวยมังมังละนาในกาละนั้นใส่คือห่างมาได้พญาสาลีสุโธทนะมหาราชา ในกาลบัดนี้และนาปันตุมาเตวิงสิริมหามายาอันวานางปตุมาโนเนา แม่ทรงเจ้าบุญนางในกาลนั้นใสคือหังบาในนางสะลิงมหามายาเมตตาทางกตะในกาลบัดนี้แลนา ส่วนว่านางนอเนาเกสีลูกงามดีผ่องแผ้วเต็มหนอแก้วพุทธาในกาลนั้นใจคือหากมาได้นางยะโสนตลา ในกาลบัดนี้และนาส่วนอันว่านางอาสมา เกิดในปุพผาดอกไม้เจ้าติไว้ละสีเมตตามีบ่เศร้า เลี้ยงนางนอนเอาบุญนางในกาลนานาใสคือหากมาได้นางอุมปาลาวันนาในกาลบัดนี้แลนา ส่วนอันวาละสิงผู้เฒ่าหันนังนอเนาดอในดอกบัวเอามาปัดปัวเลี้ยงไฟใส่จีนางนาราไทยว่าอาสมาลา ในกาลนั้นใสคือหากมาได้มหาสาลีบุตรเทระในกาลบัดนี้แลนา ส่วนอันหวังพญาเมียวคนคำนั้นเล่าอันเป็นพี่เจ้าน้องพุทธาไปลุนมาบ่ไล่กำสั่งไว้เสียงขาด ได้กำจานเป็นคนได้นั่งบนแท่นแก้วพังเกิดแล้วเป็นพญาในกาลนั้นสายคือหากมาได้มหาโมคคัลลานะเทระในกาลปัตนี้แลนา จุมปูลานจากกุมา
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศ